แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online 4 มีทั้งแบบทีมและแบบ M ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวก8โหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
119โอเคครับ มา ขออนุญาต ระเบิดฮะกดยังไง ตั๋ว35เดี๋ยวค่อยว่า ไป1ตั๋ว65ทางที่2ครับ หน้าเว็บไม่น่ามีอะไรเนี่ยทางเงี้ยโห74ทางที่3โอเค ลองดูหนึ่งรอบพอละ ไม่ใช่ไปลองเยอะไม่ได้นะ แล้วรับไงวะเนี่ย2 3 4 5 6โอเค แล้วไงวะแล้วเราเอาการ์ดไหนวะ ในนี้แหละมั้ง แล้วกดแรก โอเค เช็คประวัติก่อนของเข้าหมดยัง สาธุเพียง ขอร้อง ขออนุญาตเปิดแบบรวดเดียวครับใบนี้ ไม่เคยทำให้ภูมิใจใบนี้ นี่ไงเรียบ อุ้ย ใช้ได้115ออก118ให้ โอ้โห3 ถึง 8เหรอ3 ถึง 8เหรอ ไปเลย เต็มข้อ กูอยากเปิดใบเทพๆแล้วไม่ใช่อะไร อ่ะ ดีแล้วที่เปิดทีเดียวอ่ะอันนี้ก็ไม่น่าได้ลุ้นมาอ่ะขอลองก่อน เผื่อไส้ในมันโกง ฮะ เฮ้ย homegrown รัวๆ homegrown รัวๆก็รวยดิครับ ฮะ มึงเป็นใคร ไม่น่าไม่มีให้เห็นหน่อยเลย LN โอ้โห LN มันเก่าไปแล้วโอ้โหโลลงบองด้วย ทั้งออกบวก4เอ้ย ถือว่าได้ลุ้นนิดหน่อยถือว่าไปกันต่อก่อน โอเค ฮะ ประเทศ ไนจีเรียโอ้โห TY บวก5โอ้โหมันทำช่องเต็มเปล่าๆค่อยดูแล้วกัน วันนี้เราจะมาซัดบวก8อะเด้ TY บวก5มันเบาไปแล้วสำหรับ ID นี้ ลาเฟลเรอัล FA กับตอเร FA บวก8ใครเก่งกว่ากันคนละตำแหน่งเปล่าลาเฟลเรอัลมันออกปีกมากกว่าตอเรมันหน้าเป้า เปิด3ใบเลย การ์ดที่ ออกได้ อะไรหมามาก RTN บราซิลมีใครเก่งวะ ไม่รู้เลย ฮะ ไม่รู้จักจริงๆ โจแน่เลยวะ กูว่าแล้วได้ไปแล้วตัวหนึ่งนี่ตัวที่2บวก9ซะมั่ง นี่ไง What มึงทีมชาติเยอรมัน ไม่ได้ลุ้นเฮียเลย กุลิตเนาะ มีแต่ตัวหน้าเดิมจริง ไอเนี้ยหน้าใหม่ละใครวะ แต่อาจจะเป็นหน้าเดิมในช่องอื่นที่เขาเปิดไปแล้วอะ สำหรับผมบางทีมันอาจเป็นหน้าใหม่แต่ว่าคนอื่นเขาได้ไปแล้ว อ่ะตัวนี้เลยหน้าใหม่อ๋อ อะ ไม่ไหววะไม่กินวะ แม่งกูเหนื่อยเคลียร์การ์ดไม่พอกูเหนื่อยใจกับการเปิดการ์ดอีกมาดิ มาดิบูโน่ใช่หรอวะ ฮะ รุ่นใหญ่ไทยแลนด์ เสียฮะ พิมพ์อะไรกันอะ เฮ้ยมาตบมือต้อนรับเลย อุ๊ย ไอ้เหี้ยประตูมึงมาโคตรบ่อย การ์ดเต็มอีก มันไม่มีดีๆเลยใบเนี้ยมันต้องมีดิ ที่กูไม่รู้จักจริงๆอะเนี่ย ก็ดูบอลอยู่นะ ดูหลายลีกอยู่ นี่ไง มาดินี่ ไม่ใช่ CB โอ้โห ปีนี้เฮ้ยปีนี้มัน มีความหวัง ฮะ ไกเซโดเหรอ อ่ะ ใคร เอาไปตีดีแค่ไลท์ เอาเหรอ เออว่ะ ไอ้เหี้ยมันโง่จัดอะ ฮะ มันโง่จัดตอนเนี้ย กูไปเลย กูเร่งเลย สงสัยกูมาเปิดผิดวัน ไอ้เหี้ยแม่ง เขาเอากันไปหมดละ ของดีๆ บอกวิเซนเอา8ล้วน ไม่ อันนี้มันยังไม่ถึงใบ8ล้วน เซนเลือก8ล้วนอยู่แล้ว ที่เองติ๊กไว้อะพี่ไม่ได้แก้ เองเลือก8ล้วนหมดเลยใช่
ใช่ใช่
มันยังไม่ถึง ไอ้เหี้ยการ์ดมันเยอะ มันมีกิจมัทเทวุฒิกิจอะไรอีก มันยังไม่ถึงเว้ย เพราะฉะนั้นก็ เฮ้ย ชาก้าดิ ใคร เซตมันเลือกบวก8ล้วนอยู่แล้ว เซตมันรู้เหมือนกันอะ <laughs> โอ้โหวันนั้นกูยังได้บวก8ไม่แต่มันไม่มีออกเลยอะใบเนี้ย ใบหลังๆดีรอชมนะ ผมแม่งเริ่มจะลุ้นไม่ว่าขึ้นแล้วอะตอนนี้หมดแรงลุ้นละ บาลา MC เกมรับดีกว่าวะผมว่าลุกก็ได้แต่มันพลังมันเก่าแล้วอะมันต้องรับว่ะ ฮะ โอเค hard work ซอน ฮะ เหี้ยพลังเยอะวะ แต่ก็มันไม่ได้อยู่ในจุดที่เฮนะตอนมันต้อง123 124 125อะไรเงี้ย มาอีกแล้ว ไข่ว่ากองหลังเบลเยียม โอ้โหฮะ นี่พลังมันเยอะมากเลยอะแต่ละตัว ถือว่าออกมาอีกก็ได้ครับไม่โกรธกัน อ้าวเรียบร้อยกูไม่น่าแซวเลย116มาเลยทีนี้ โอ้โห ไอ้เหี้ยโก นี่ไอ้เมื่อกี้ผมเห็นคนพิมพ์อยู่ในช่อง ทุเรศ
เบคแฮม โอ้โหเหี้ย
ใช่เหรอ แบกศพผมดีเว้ย นอนตายแล้วไอ้เหี้ยเหี้ยออกเหี้ยอะไรวะ
อืม
นี่ไงใบเดียวรู้เรื่อง ประเทศสวีเดน อุ้ย การเท่จัดฟูสเปอร์อีกแล้ว hard work รัวๆบราซิล เฮีย ฟูแมนยูครับมา <laughs> ลิเวอร์พูลไป ไอ้เหี้ยคือมันเป็นตัวที่แบบ นอกกระแสมันไม่เคยมีตัวปีเก่งมาก่อนอะไอ้พวกเนี้ยแบบเบเรล่าไอ้แบบแฮร์ริสันอย่างเงี้ย บราซิลลุ้นโรดิโก้126โอ้โห ไม่ทันแล้วน้องแม่งจะหมดละเฮียกา LN ฮะ
โอ้โห
เหนื่อยวะเหนื่อย หมดแรงแล้วตอนเนี้ย เนี่ยมันเอ้ยแต่เอาจริงๆนะมันน่าจะดีกว่าการที่เราเลือก6 ถึง 8อ่ะอันนี้ผมเดาเลยแต่ว่าแค่แม่งออกเหี้ยเว้ยวันเนี้ย